เหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาขณะนี้เริ่มคลี่คลายแล้วนะครับ หลายคนเดินทางกลับบ้าน แต่ก็มีประชาชนจำนวนหนึ่งนะครับที่ยังอาศัยอยู่ที่ศูนย์อพยพโรงเรียนปราสาทวิทยาคารอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เนื่องจากยังไม่มั่นใจในความปลอดภัยนะครับ พวกเขาหวังว่าเสียงปืนที่เงียบลงครั้งนี้ จะเป็นสัญญาณที่ดีของคนไทยและกัมพูชา ติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานจังหวัดสุรินทร์ครับ
หลังมีเหตุปะทะตามแนวชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชา ตอนนี้ที่อาคารห้องประชุมโรงเรียนปราสาทวิทยาคาร ตำบลกังแอน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ กลายเป็นศูนย์อพยพของชาวบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่อพยพมาจากพื้นที่อำเภอกาบเชิงและอำเภอพนมดงรัก หลายคนที่มีรถก็เดินทางไปพักกับญาติพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง บางส่วนก็กระจายไปอยู่ตามศูนย์ต่างๆ โดยทางศูนย์จะดูแลเรื่องอาหาร น้ำ สุขอนามัย รวมถึงมีกิจกรรมผ่อนคลายให้กับเด็กๆ
เมื่อแต่เมื่อแต่บ้านบูนยุบเหยจะตีวัน បួនយប់ហើយ បួនយប់យប់នេះហើយតែមកឡប់ទៅវិញមកដេបានមកយប់ឡប់ទៅអាខ្លាំងទៅដល់បានចុះពីរថលឺតងភ្លើងរត់ឡប់វិញយ៉ាចាប់មកគិតប្រទេសគិតអុយគិតរបស់គិតអុយដល់អាពងនេះផ្ទះរបស់សពតែយ៉ាងហើយ ក៏នេះហើយរៃរែង ពីដើមគេយ៉ាងណាតា ពីដើមក៏វាមូលតែភ្លើងទូចភ្លើងធំដំណងគឺហើយ ពីน้องเมนกูเมนอ้อย មានទេលក់បាត់ហើយមានតែរត់ថៃទៅនំប្រទេសនោះហើយយ៉ាងថាហើយថាយើងថាគេទៅនៅស្រុកឆ្ងាយទៅនៅស្រួលចង់ស្រួលស្រុកអី
การปะทะที่เกิดขึ้นไม่ว่าด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม หลายคนบอกว่าอยากให้ทั้งสองฝ่ายยุติการใช้กำลัง และหันมาพูดคุยกัน แก้ปัญหาความขัดแย้งโดยเร็ว เพื่อที่พวกเขาจะได้กลับไปทำมาหากินและใช้ชีวิตแบบเดิมได้อีกครั้ง
ណែលេងបាញ់គ្នាលឿនលឿនបានតាងគុណតាងធ្វើស៊ីរ៉ូស៊ីទៀតធ្វើទៅទៀតอยากให้ปรองดองกันน่ะเรียนเตะตาทั้งสองฝ่ายตั้งที่ในการนอกกวนเจ้าที่ในก็มีเมียนตรงไว้ที่นอกตี
ที่ผ่านมาคนไทยและคนกัมพูชามีการติดต่อไปมาหาสู่ เป็นเหมือนญาติพี่น้องครอบครัวเดียวกัน แต่ตอนนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้กลายเป็นเหตุแห่งความกลัว แม้ว่าการเจรจาของสองฝ่ายจะมีข้อตกลงให้หยุดยิง แต่ชาวบ้านตามแนวชายแดนก็ยังคงหวาดวิตก ไม่มั่นใจในความปลอดภัยในชีวิต พวกเขาได้แต่หวังว่าเสียงปืนจะยุติลงโดยเร็ว จะได้พูดภาษาเดียวกันอีกครั้งและกลับบ้านไปใช้ชีวิตเหมือนปกติ อุบลบุญมากนักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานรายงาน